วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีลงทะเบียนซิมระบบเติมเงินง่ายๆนะคะ ผ่านแอป My AIS นั่นเองนะคะ ซิมเติมเงินที่เราซื้อมาบางทีสัญญาณไม่มีต้องลงทะเบียนซ้ำนะคะ มาดูวิธีการลงทะเบียนกันค่ะ มาดูขั้นตอนวิธีลงทะเบียนซิม AIS นะคะ ผ่านแอป My AIS นะคะ แอป My สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วกดเข้าแอปไปเลยนะคะ พอเข้ามาหน้านี้ให้เราไปที่เพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมนะคะที่เป็นรูปจุด 4 จุดเนี่ยนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ พอจิ้มเข้ามาให้เราไปที่เปิดใช้ซิมค่ะ เปิดใช้ซิมนะคะ จิ้มเข้าไปเลย เราจะเห็นรูปซิมที่เป็นบาร์โค้ดแบบนี้นะคะ เวลาเราซื้อซิมมานะคะ อย่างนี้ เป็นแผงแบบนี้นะคะ ก็จะสแกนตัวนี้เข้าไปนะคะ QR code บัตรประชาชนคนที่จะลงทะเบียนให้พร้อมนะคะ แล้วก็เจ้าของบัตรถ่ายรูปคู่กันค่ะ มาดูวิธีถ่ายรูปค่ะ ขั้นตอนวิธีสแกนบาร์โค้ดที่ซิมนะคะ เปิด QR code ไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาตัวแผงซิมนี้ใส่เข้าไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กดถัดไปค่ะ กรอกเบอร์มือถือลงไปได้เลยนะคะ เบอร์ที่เราซื้อมานะคะ เบอร์ใหม่นะ ใส่เบอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มยืนยันตัวตนค่ะ ยืนยันตัวตนก็จะเป็นการถ่ายบัตรประชาชนนะคะ เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมค่ะ กดเริ่มเลยนะคะ กรุณาเตรียมบัตรประชาชนและรูปเจ้าของบัตรนะคะ ให้พร้อมเพราะว่าต้องถ่ายเซลฟี่คู่กันนะคะ พร้อมแล้วถ่ายบัตรประชาชนค่ะ ตัวบัตรประชาชนต้องใส่ให้กรอบเขียวนะคะ ให้ตรงกับกรอบสีเขียวค่ะ ถ้าวางตรงแล้วเราสามารถกดถ่ายได้เลยนะคะ ถ่ายด้านหน้าแล้วอย่าลืมถ่ายด้านหลังนะคะ ทีนี้ก็ถ่ายใบหน้าเจ้าของบัตรนะคะถ่ายลงทะเบียนซิมนะคะ ต้องสแกนใบหน้าเข้ากับบัตรประชาชนนะคะ หลังจากถ่ายบัตรเสร็จแล้วก็สแกนใบหน้าเลยค่ะ กดถ่ายเลยไอ้หนู ปุ่มเขียว ลืมตาด้วยลูก แชะ ผ่านแล้ว หลังจากที่เราถ่ายบัตรประชาชนนะคะ ถ่ายเจ้าของบัตรก็คือขั้นตอนการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราต้องการอยากได้ข้อความว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย กรุณาใส่เบอร์ติดต่อกลับแบบนี้นะคะ ใส่เบอร์เราเองหรือว่าเบอร์ใหม่ก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าเบอร์นี้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะส่งข้อความมาแจ้งเรานะคะ AIS ได้รับข้อมูลการแจ้งเปิดเบอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ของใครที่ลงทะเบียนเองสามารถทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนซิมง่ายมากๆนะคะ ผ่านแอป My AIS นะคะ ใครที่ซื้อซิมมาแล้วไม่มีสัญญาณลองลงทะเบียนซ้ำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ